สวัสดีครับผมวันนี้กลับมากับเกม Pokémon Alpha Sapphire ครับ ตอนนี้เราจะไปลุยยิมของพ่อนะครับผมเป็นยิมอ่ายิมที่ห้าครับ ไปเลยไปเลยไปเลย ยิมคุณพ่อยิมคุณพ่อ Enter เลย อ๋อหลบได้ใช่ไหม ล็อก ต้องสู้ก่อนใช่ไหม ถ้าห่อหลบไม่ได้นะครับ มา สู้ตรงนี้เลย อือหือ normal ครับ ยิม normal ครับ double kick อายา อ่า ติดเลิฟครับ โอ้โห อีกที เราไปติด ability ของมันน่ะ อ้าว หลับเฉยเลย จะทำไงดี เรามีโปเกมอนตัวเมียบ้างไหม เนี่ยปิกาจูตัวเมีย มา ออกมาปิกาจู ตัวเมียนะครับ Double Slap ตบหน้าเลย เออ ตบหน้าผม Electro Ball เต็มหัวครับ ยิมนี้นี่มีคนบอกว่า โอ้ มันโหดมากเลยนะครับ มันติด top อันดับยิมโหดของโลกเลยทีเดียวครับ skill อะไรเนี่ย โอ้โห ไม่เอา ไม่เอา no อ้าวเวรกรรมกดผิด เฮ้ย กดผิดครับ เอ้ย อีกแล้วนะครับ มันขึ้นมาถามอะไรหลายบรรทัดนะครับ เรียบร้อยนะครับ รักษากันก่อน อ่ะ อ่า เออ ฟูฮิวแล้วกัน ไป ทางนี้แหละ ผมมั่นใจ จะเปิดได้ต้องสู้กับแกใช่ไหม มาสู้กันในที่แคบดีกว่า มาตัวที่หลังนะครับผม จอจี้ โอ้โห ตัวนี้ Double kick อือหือ หนึ่ง สองฮิต สองฮิตเองครับ เราก็สองนะ เราก็สองนะ อีกที่ Super Potion ครับ ไม่เต็มครับ อ่า Super Potion เติมไม่เต็มแน่นอนครับ อัพไปเรื่อยสามสิบห้าครับ มา Swift เหรอ ก็ใช้ได้นะครับ แต่ถ้า Sand Attack แล้วกัน อืม มา เข้าไปเลย ยังไม่อีกเหรอ โอ้โห พระเจ้าจอร์จ ล็อก ได้ มา ทำไมฝาแฝดเยอะจังเลยวะ ตัวนี้ธาตุมืดครับ Double kick ได้ฮิตครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ ผ่านชิวชิว มาถึงยัง เข้าไป เจอหัวหน้ายิมแล้วนะครับ นั่นคือพ่อนั่นเอง ลูกรักหักหักเหลี่ยมโหลดเอ้ย เหลี่ยมโหด เอ้ย ถูกแล้ว ถึงเวลาแล้วสินะ ใช่ ใช่เอ่อ Hyper Potion ไม่ได้นะ Antidote Revive โอเค เอานะ ใช่ไหมไม่เติมครับ สู้ครับ มา ชื่อว่านอร์แมนครับ ไอ้ยาไอ้ตัวนี้โคตรโหดครับ มา บุ๊กอัพ หลับครับ บอกแล้วไอ้ตัวนี้โหดครับ เฮ้ยผมไม่มียาแก้สถานะ งานงอกเลยครับ มา สองสแตทแล้วนะ หลับไปแล้วครับ ผมไม่มียาแก้สถานะนะครับ Double Edge Disable เหรอ หลับไปแล้วครับ ยาแก้สถานะหลับผมหมดแล้วนะครับ เบอร์รี่ผมอยู่ไหน อ่า อะไรเนี่ย Paralyze เหรอ พีเบอร์รี่ล่ะ แก้อะไรเนี่ย Recover Hit นะครับ ไม่ใช่นะ แล้วนี่ล่ะ แก้อะไร Sleep นี่ไง เออ ได้แล้วนะครับ บุ๊บอัพ เฮ้ย มาอีกแล้วครับ ผมไม่มียาแก้สถานะแล้วนะ Double Kick อ่า อ่า เรียบร้อยนะครับ อย่าหลับนะ ขอร้องอย่าหลับ อย่าหลับนะ อ่ะ มีแทงไว้ยี่สิบเก้านะครับ Miracle Eye ท่าอะไรวะ คีปออฟ เกียร์ดอทเลเวลยี่สิบห้าครับ หลับไปแล้วนะครับ โอ้งานเข้า ไม่เปลี่ยนครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ double kick ต้องยืนสู้แล้วครับ ยืนสู้บางครั้งที่หลับอ่ะ แล้วก็มดมาจากไหนเนี่ยฮะ หลับต่อไปครับ ตัวยาแก้สถานะหมดแล้วนะครับ double kick นั่นไง เรียบร้อยครับ ตื่นแล้วนะครับ อืม อัพไปเรื่อยสามสิบหกครับ Focus Energy ท่าไงวะ ไม่เรียนแล้วกันครับ ไม่เรียนครับ ปิกาจูเลเวลสามสิบ ไอตัวนี้อีกแล้วเหรอ พิเศษเราหลับนะ double kick Chip Away อ่า เออ เออ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ชนะแล้วนะครับ แกมากลายร่างอะไรตอนนี้เนี่ย สู้ยิมเสร็จแล้วเฟ้ย โอเค แกร่างเป็นบาชาโมนะครับ เบลคิก แทนห้าเฟรมชาร์จครับ ชนะแล้วพ่อ <laughs> ได้เข็มกัดมาแล้วครับผม เข็มกัดน้ำหม้อครับ อืม ให้เอ็นเซิร์ฟเหรอ โอ้โห ท่านี้ไม่เอาอะพ่อ <laughs> กาก ไม่ใช้หรอก เออ ลูกหนูกับพ่อแล้ว มาเถอะ โอเคครับ ออกไปข้างนอกแล้ว อ้าว Saiber กับมิสเตอร์นอร์แมน โอ้ ก็ อ่า คนคนนี้ เราจับโปเกมอนได้เยอะแล้วอย่างเนี่ยฮะ เราชนะยิมแล้วเนี่ย แกจับได้เยอะแล้วยัง ไม่ใช่ว่ามีแค่ตัวเดียวนะ อ่า ได้ เอส เอ็ม สาม ครับผม เซิร์ฟ ถนนหมายเลขร้อยแปด โอเค ผมได้ quest ให้ไปที่ถนนหมายเลขร้อยแปดแล้วนะครับ อะไรเนี่ย เศร้าอะไรกัน หืม จากเด็กเล็กน้อย โอ้ ไอ้ซาด อะไร <laughs> ช่างมันครับผม ก็คือจาก อ่า เราเป็นการเดินทางครั้งใหญ่ของเราแล้วนะครับ อ่า มดจากไหนวะ เราจะต้องเดินทางไปที่ถนนหมายเลขร้อยแปดนะครับ ซึ่งใช้ทางนี้ใช่ไหม เฮ้ย จักรยานเหรอ เออ น่า จักรยาน จักรยาน ลุงฮะ จักรยานให้ผมไหมฮะ ไม่เอาผมก็ไม่เอานะ ไม่ให้ก็ไม่เอา ไม่ใช้หรอก ไม่ง้อเว้ย อืม อ๋อ โอเค ได้แล้วนะครับผม คือ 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 คือพ่อเตรียมไว้ให้แล้วใช่ไหม จากที่ชนะเนี่ยเนี่ย ให้ของรางวัลเป็นจักรยานใช่ไหม โอ้โห มา ลอง ขี่เลยครับ อือหือ เร็วมาก เร็วฉี อ้าว ซ่าน อือหือ โดนครับ โดน โดนดัก มา บาชาโม เบลคิก เรียบร้อยครับ โรเซเลีย เบลคิก ไม่โดนเหรอ อะไรเนี่ย เบลคิกไม่โดน มา อ่า ก่อนออกเมืองผมว่า ผมขอไปไปซื้อของแล้วกันนะครับ เพราะผมแวะแวะซื้อของดีกว่า ของที่ผมอยากซื้อนั้น อ่า ของที่ผมอยากซื้อมันอยู่เมืองข้างล่างอ่ะ วิ่งไปเอาแล้วกันครับ ถึงเวลาที่ผมต้องวิ่งแล้ว คุณจอยครับรักษาหน่อยครับ หรือว่าหรือว่าไม่ซื้อเลย คือรักอินเซปนะครับ เพราะว่าเราซื้อแล้วเราจะได้มีโชค พอสู้สู้แล้วจะได้ตังค์สองเท่า หรือว่าจะเอาช่องนั้นไปเอาไว้ใส่หินเมกาดี เนาะ เอาไว้ใส่หินเมกานะครับ ไม่ทันแล้วนะครับ สิบอัน แอนติโดทครับ ตอนนี้มีสี่อันครับ ซื้อมาห้าอัน มีสามอัน นี่มีศูนย์อัน อเวกกิ้งเนี่ย หลับครับ เบิร์นฮิล ซื้อไปสักสี่อันครับ เผื่อติด ไอฮิลครับ เผื่อจะติด ฟูลฮิล เผื่อทุกอย่างหมด พาไลท์ฮิล ซื้อไม้เยอะ คือติดบ่อยครับ แล้วก็ อ่า Hyper Potion ครับ แปดอันครับ พอดี พอดีต้องเติมเลือดบ่อยนะครับ ไป ช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะครับ ลุงฮะ อืม เบ็ดอะ เบ็ด แล้วเบ็ดของหลังลุง จะให้เบ็ดไหมเนี่ย ไม่ให้นะครับ ได้ ไม่ให้เบ็ดนะบอก สู้อีกนะครับผม ได้ลุง โอ้โห ไอตัวนี้ มา บาชโม ไปเลย double kick จบเลยนะครับ เกียร์ดอทเลเวลยี่สิบหกครับ อ่ะ ตัวอะไรเนี่ย ตัวนี้ท่า normal ครับ double kick เรียบร้อย แน่ ความสนุกไม่ไว้แต่เพียงแค่นี้ครับ เราเจอใหม่ใน part หน้า part นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ